สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Moto R8 เป็นตัวนี้นะครับ Moto R8 วิธี ลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ อันนี้มันอยู่อันนี้ครับช่องมันก็จะมีหลายช่องนะครับ
One,
หนึ่ง สอง
two,
สาม
three, four, five, six.
อ่ะมันก็จะมีหลายช่องนะครับ วิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกด ดี ที เอ็ม เอฟ ก็คือปุ่มเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บ มันจะขึ้นมา ห้า เมนูนะครับ ทีนี้ให้ท่านเลือกนะครับหมุนไปทางขวาก็เพิ่มขึ้น หมุนมาทางซ้ายก็ลดลงนะครับ ให้ท่านเลือกเมนู Channel Store ในตัวนี้นะครับ เมนูที่ ห้า นะครับ หมุนมาทางซ้ายนะครับปุ๊บ ปุ๊บอ่าเมนูนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านกดเมนูครับปุ๊บ อ่า มาเมนูที่สองนี่ครับเมนู Delete นี่นะครับเมนู มาเมนูที่สองนะครับ เลือกเมนูที่สองเสร็จแล้วให้ท่านกดเมนูครับปุ๊บอ่ามันจะขึ้นช่องให้เราลบนะครับเนี่ยครับอ่าผมจะลบ อ่าช่องที่สองนะครับอ่าผมจะลบช่องที่สอง อ่าช่องนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วให้กดโอเคยืนยันในการลบนะครับปุ๊บ อ่าก็คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดู อ่าช่องที่อ่า เราลบไปอันนี้หกนะครับหกก็หมุนมาทางซ้ายก็ห้า
Five,
อ่าสี่
four,
สาม
three,
อ่าสองมีไหมนะครับ เราลบไปแล้วนะครับปุ๊บอ่ามาหนึ่งเลยเห็นไหมครับ
one,
วิธีลบช่องอ่า หมุนไปทางขวาก็ขึ้นไปเลขสามเลยเห็นไหมครับ
three.
ก็คือช่องที่สองอ่ามันได้ถูกลบไปแล้วนะครับถ้าท่านมีช่องความถี่เยอะนะครับ ท่านก็สามารถไปลบช่องออกได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ